พี่น้อง โอ้ย โอ้ย มอมแช โอ้ something eat them. ป๊าดยืนเฮ็ดมิวสิกคักเนาะเฒ่า นี่ค่ะพี่น้อง ก่อนที่สิไปเก็บบรรยากาศอีกก่อน สูดบรรยากาศสวยๆงามๆ จากวิวสวยๆข้างเทิงข้างเทิงอีกก่อนพี่น้องค่ะ บรรยากาศอากาศบริสุทธิ์ค่ะ เย็นสบายบ่ฮ้อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฝนเพิ่งจะหยุดตกค่ะพี่น้อง ไปกันจ้ะ กลับบ้านเฮากัน ย่างมาย่างมาพี่น้อง ลงจากเขาอันสวยงามมาเราก็มาเจออีกอันหนึ่งนะคะ ตรงนี้ค่ะ พี่น้องค่ะ งามๆเด้ กำลังอวบๆเลย นี่ กำลังแบบโอ้โหพอกินเลยค่ะ ปื๊ด สวยงามค่ะ ป๊าดขา ความขา ความขาพี่น้อง นี่ ปัดติโท โผดโพบกหมกแต่งสวยงามค่ะ สวยงามนะคะ กำลังอวบๆอันๆ ไปกันต่อค่ะพี่น้อง บัดห้าพ้ออีกค่ะ นี่จ้า สองจุ่มน้อยพี่น้องคะนี่ สองจุ่มน้อยน่ารักน่ารัก โอ้ยเดี๋ยว หาทางเข้าไปเก็บก่อนพี่น้อง พายกระเป๋านำ ต้องถอดกระเป๋าถิ่ม ต้องถอดกระเป๋าวางไว้ บ่งั้น อึบ เอาบ่ได้ นี่ อึบ นี่ค่ะ จุ่มหน่อยนึง อีกนึง อึบ โอ้ โอ้ ขาสวยๆ อวบๆงามๆเลยพี่น้องเบิ่ง กำลังสวยๆเลย กำลังสวยๆเลยค่ะ สาวแหล่สิตัดขาโลด นี่ เพีย งามๆเด้พี่น้อง อวบๆ สวยๆ อุ้ย หมานๆ ขาย่างกลับกำลังแบบ พ้ออันจุ่มๆงามๆ ขาเดินกลับ อันที่ได้ก็เต็มกระเป๋าแดงสามีเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้ก็เอาถุงมาใส่อีก นี่ สวยค่ะ สวยงามเลย ตูมกำลังสวยๆ น่ารักน่ารัก นี่จ้า ไปกันต่อนะจ๊ะ สองจูมตาฮักตุมุตุมิ ขาขาวๆใหญ่ๆ ไปกันต่อจ้ะ มาเรื่อยๆ พอได้เก็บพอได้เห็นเด้อค่ะพี่น้องคะ นี่เบิ่ง ตุมุเลยค่ะ ตุมุตะมิเลย นี่ สาวแหล่ตั้งขากล้องก่อน ตั้งกล้องก่อน <laughs> เพิ่นสิล้มหามุมก่อนพี่น้องวื้อขาอุ้ยความขาพี่น้องขาขาขา ปัดติโท ปัดขาแม่ อุ้ยคือมาตาหักแท้ถ่ายรูปไว้ก่อน อึบเดี๋ยวเดี๋ยวปัดพี่น้องขา อุ้ยขาบ่แม่นพี่น้องขาเด้ขาเฮ็ด ปัดติโท ปัดพี่น้องมึงจะบอกโอ้ตีลังกาฟาดปึ๊บนี่ ปัดขาขาวๆพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เพีย ปืดขาวๆใหญ่ๆ เบิ่งพี่น้องเบิดหมูเจ้าสะออนบ่ สะออนได้สาวแลนั่น นี่ ตัดขาตัดขี้ดินออก นี่ ขาวๆ สะออนสะออน แน่นๆปืด แสบ ไอ้ผู้สาวมักมวนเพิ่นว่าเล็บงัวหน่อยมันกรุบๆพี่น้องคะเบิ่งขาวจั่วเลยแน่น ปืดงามคักนี่ ไปค่ะไปต่อบัดแฮฟมุมเชตาตาม นะ เบิ่งอันนี้อุ้ยขาอุ้ยบ่สอนยังดอกพี่น้องสอนแต่ขา ปาด โอ้ very big leg ขาใหญ่ไต่โขดหินโอ้ my gosh โอ้ยตั้งกล้องก่อนพี่น้องบ่ไหว ขาเพิ่นใหญ่แห้ง โอ้ย ขาเพิ่นใหญ่แห้งพี่น้องซะเลยตั้งกล้องก่อน อึบ อึบโอ้โห ขาโอ้ my gosh ขาโอ้ขา โอ้ นี่ที่เก็บมานึงพี่น้องเอ้ยสองเดี๋ยวสิตัดขา ความขาเขาใหญ่มากเดี๋ยวเก็บจอมันก่อนเก็บจูมันก่อน เปิดโอ้ โอ้จุ่มหน่อยจุ่มหน่อยหัวหักจ่อย เดี๋ยวสเลตัดขาเลย ตัดขาเลย ตัดขาเพิ่นเลยพี่น้อง ให้ผู้ชายใส่ถุงผู้ชายนั่งถา ผู้ชายนั่งถา โอ้ย มวนมวนมวนพี่น้องเอ้ยมวน ได้เก็บได้พอใกล้ๆกันจังสิ คืออันนี้เพิ่นเกิดอาทิตย์ที่แล้ว สาวแหล่บ่ได้มาเพิ่นก็ ใหญ่เนาะบ่เป็นหยังดอก ก็กินได้อยู่พอกินได้อยู่ก็เลือกเลือกเอา อุ้ยเบิ่ง เบิ่งดอกนี่ ป๊าดเบิ่งขาอันนี้พี่น้อง ป๊าดเธอจะใหญ่ไปไหน ป๊าดติโท ป๊าดติโท สิใหญ่ไปใส่ขาขา ความขา ป๊าดขาซ้ำแขนเสาแหล่เด้อเบิ่งสิเทียบไปเบิ่ง <laughs> แขนเสาแหล่ว่าแขนเสาแหล่ใหญ่แล้ว อันขาเฮ็ดใหญ่กว่าแขนแหมป๊าดติโทเบิ่ง อู้ ใส่ถุง อันนี้ก็ใหญ่พี่น้องนี่ดอกนี่ ดอกเพิ่นเอียงมาข้างนึงเพราะว่าเพิ่นเกิดไต่ขอนใหม่ อันถืกฮากไม้เพิ่นก็เลยเอียง นี่ ตัดออกจั่งซี้เด้อพี่น้องเอ้ย ขี้ดินมันเพิ่นอันนั้น ก็ยังได้อยู่ มีแมง มีทากมาหยาดกินหน่อยหนึ่งก็ซ้ำ แต่ก็ขาวอยู่ แน่นดีพี่น้อง แน่นดี ขาก็ใหญ่นี่ ปู๊ พี่น้องค่ะ อู้ เห็นจูมเห็ดเผิ้งหวานเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่สองจูมนี่ นี่ นี่เด้อ อันนี้หนึ่ง แล้วก็ข้างในหนึ่ง นี่ค่ะ นี่สอง นี่สอง นี่อีกหนึ่ง เป็นจูมเพิ่น ข้างในอีกพี่น้อง นั่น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  ข้างในพุ่มนั่น เป็นจูมเห็ดเผิ้งเนี่ยพี่น้อง เห็ดเผิ้งหวาน โอ้ เบิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ Mom, check, can you go there to pick up them? Go ตาม please. เดี๋ยวสิให้ผู้ชายไปเก็บพี่น้อง ให้ผู้ชายเก็บพี่น้อง ผู้ชายไปเก็บฝั่งพุ้นแล้วนั่น Have four. ดา ได้ไหมเนี่ย ดา สอง พี่น้อง สี่ ห้า พี่น้อง ห้า สาม สี่ This one more. ปื๊ด ห้าจูมพี่น้อง คันแม่นเป็นดอกเนาะ ห้าจูม หกจูมน้อย Small one. โอ้ย สิเอามันอยู่เนาะเฒ่า หกจูมน้อย แล้วก็หม่องนี้อีกพี่น้อง เด้อ สแลกกองไว้นี่เด้อ หก นี่ เจ็ดจูมพี่น้อง เจ็ดจูม เจ็ด นี่ แปด เก้า ชักกัน เก้า เก้าเด้อพี่น้อง นี่ 10 11 12 12 จูมแล้ว พี่น้องเด้อ สแลกสิวางไว้นี่ 12 จูมแล้ว ไปฝั่งพุ้นอีก นี่จูมที่ 13 พี่น้อง จูมที่ 13 ค่ะทุกคน นี่ นี่พี่น้อง ป๊าด คันบ่เห็นนี่ โอ้ย คันบ่เห็นนี่ อาทิตย์หน้า ฝั่งทางพุ้น นี่ นี่ 13 13 ไปไป มีอีก มีอีก หมู่เจ้าเห็นบ่นั่นพี่น้อง นี่ 14 มี 15 พี่น้อง มีอีกสองอยู่ฝั่งนี่ นี่ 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 14 ป๊าด พี่น้อง 14 แล้ว โอ้ย จุ่มงามๆเลย 15 อู้ อันนี้หัวขาด Have some more. ว้าว 15 จูมพื้นที่เดียวพี่น้องนี่ ฝั่งทางนี้เห็นบ่ มาทางนี้ ห้อยเสาแหลกกองไว้ทางนี้นี่ ทั้งหมด 15 จูม หยุมนี่พี่น้อง 15 จูม ป๊าด ขันบานเนาะ ว้าย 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 ตัดขาค่ะ ตัดขา ตัดขา โอ้ย หาเบิ่งพี่น้อง มันเกิด เพิ่งเกิดนี่ ว้าย หมู่บ้านย่างผ่านได้ ทางย่างขึ้นไปเขาสูงอะ ตีนเขาพี่น้องนี่ล่ะ นี่ล่ะ นี่ เห็ดเพิงเหลืองก็เห็นไว้โอ้เห็ดเพิงเหลืองมันไหมเห็ดเหลืองก็เห็นไว้อยู่น้อยๆ 3-4 หยุม แถวๆนี่ล่ะ ปาด เฮ้ย จุ่มเดียว15จุ่มวันนี้แม่หยุมเดียว15จุ่มปาดขันบานก็15ดอกพี่น้อง ปาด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 เก็บมวนเลยขันจังสิ ขันหยุมละ15หยุมละ15โอ้ ยแต่มันเกิดหลายอยู่ช่วงนี้พี่น้องย่างไปทางใดก็พอ บ่พอหน่อยก็พอหลายค่ะ ช่วงหน้านี้แหละเดือนออกัส กลางๆเดือนหอดปลายเดือนนะคะเพิ่นจะมี สาวแหล่บ่ได้ว่างมาสาวแหล่มัวแต่ไป เรียนขับรถมัวแต่ฝ่าวเฮ็ดข้อสอบก็เลยเศร้าก่อนได้บ่ได้เก็บเห็ดก่อน <laughs> ว่าเก็บเห็ดก่อน อุ้ย เลยค่ะพี่น้องคลิปสาวแหล่อาจจะลงยาวแน่เด้อค่ะแต่ละคลิปเพราะว่าคันตัดมันก็ตัดยากเนาะค่ะเพราะมันหลายมันยาว นาทีสิหลายแน่ ผู้ใดเบิ่งจบก็เบิ่งจบผู้ใดบ่เบิ่งจบก็บ่เป็นหยังเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากเก็บเห็ดม่วนๆนำกันก็เบิ่งเด้อจ้ะ เบิ่งยาวๆไปม่วนๆพอม่วนๆเนาะ นี่อุ้ย เบิ่งพี่น้อง สู้ผู้สู้คนแกงกำลังแสบเด้อกรุบๆขาวจั๊วะเลยจ้ะ จูมเพิ่นเต็มอาญาเลย ปาด ปาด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  นี่พี่น้อง ปื๊ด จุ่มเดียว ต่อจ้ะพี่น้องไปกันต่อ หลังจากเก็บจูมเห็ดเพิงหวานมองนั่นกับพี่น้องค่ะกับพันกันยางมาเรื่อยๆสิหอดข้างออกแล้วค่ะกระมองน้ำไหลสิพากันมาเก็บอัน เห็ด มันปูเนาะจ้ะพี่น้องที่เบิ่งไว้แต่ก่อนหน้านั้นนี่ข้างลำธารนี่แหละค่ะ นี่ มันจะเป็นร่องกลางตรงนี้ไปนี่ค่ะ ที่ว่าสาวแหล่เห็นเห็ดมันปูไว้นะคะไปค่ะ เข้าไปเก็บเห็ดมันปูท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามกันเลยจ้ะพี่น้องจ้ะไปกันจ้ะ ไปพี่น้องโตเฮาสามีบอกว่าคันแม่นว่าคืนมาทางนี้ คืนมาทางนี้อาจจะพอเห็ดอัน เห็ดอยู่ค่ะฟังทางนี้เพื่อนบอกว่าพ่อซิมีอยู่นี่ค่ะ ยางเลียบเลาะคลองน้ำไปทางนี้ล่ะ ไปค่ะเข้าไปเบิ่งกันว่ามันซิมีบ่พี่น้องค่ะไปจ้ะ โอ้ยเห็นเหลืองๆแมนบ่พวกพี่น้องนั่นแมนข้างเทิงอยู่ไป ย่างเข้าไปไกลๆเดี๋ยวสะเลให้เบิ่งพี่น้องค่ะไปค่ะ พี่น้องค่ะว่าท่านขึ้นไปถึงเรื่องแล้วพี่น้องสาวเหล่เห็นเห็ดเพิงหวานดอกนี่อยู่ข้างลำธารเลยพี่น้องมูเจ้าเบิ่งนี่ มูเจ้าเห็นเหลืองๆนั่นบ่ไต่พุ่มไม้นี่ โอ้ยข้างโขดหินนี่พี่น้อง นี่ ป๊าดมาใหญ่คักใหญ่แน่แท้ โอ้ยสิเก็บจังไหนเดี๋ยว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  เฮ้ยเดี๋ยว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 เอิญสามีมาเก็บแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงพี่น้อง ready เลย พี่น้อง โอ้ย โอ้ยมอมแช โอ้ something eat them My God. Oh, something is them inside. โอ้ย ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องเบิ่ง โอ้ โอเค close. Oh my God. โอ้ พี่น้องดอกใหญ่คักดอกใหญ่แต่ว่าเพิ่นอันเฒ่าแล้วนี่แหม เบิ่งขาเพิ่น เบิ่งขาดอกแหม อุ้ย ดอกโอ้ยดอกข้างในเน่าแล้วพี่น้องเอาบ่ได้มันใหญ่แล้วมันถึงน้ำโอ้ยได้แต่ขาพี่น้องเอ้ย อุ้ย นี่โอ้ยนั่น เพิ่นถึงน้ำแนวเพิ่นแนวก็กินเพิ่นพร้อมนี่เบิ่งเบิ่งโอ้ยได้สำนีดอกบักใหญ่ก็สร้างว่าแต่เห็นพี่น้องนี่ เพียหมูเจ้า เห็นบ่นี่น้อยๆข้างนี่อีหยังนี่ ปาดดงเห็ดเลยตัวนี้แหม่ ปาดติโท พี่น้องนี่ อันนี้จูมเพิ่นนี่ ข้างๆโอ้ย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 ตาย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 คันจังสิ ตื่นเต้นตายเลยสาวเหล่ใหญ่โพดยาวออกมาบานเมื่อเคออยู่แม่ดอกแม่เต็มอาญะเต็มนาเลย ปาดติโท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 คันแม่นกินได้หมดนี้เว้ย ไปต่อพี่น้องสาวเหล่เห็นอยู่ไปค่ะพี่น้องบุญ ผู้ชาย <laughs> นี่ค่ะ ทางที่สาวเหล่เห็นเห็ดอัน เห็ดเหลืองไว้ เฮาสิไปเอาเห็ดเหลืองค่ะ เห็ดมันปู ค่ำแล้วเฝ้าไปเก็บเฝ้าแล้วค่ะพี่น้องคะนี่ ไปกันจ้า พี่น้องยางมาพอเขามาหาคือกันสิเหลือให้ซะแหละเก็บบ่มันเขาเก็บหมดเลยติโอ้เขาบ่ทันเก็บพี่น้องเขาบ่เก็บเห็ดเพิงเขาบ่เก็บนี่ นี่ นี่ เขาบ่เก็บของซะแหละ นี่ มันยังจุ่มหน่อยๆอยู่แต่ซะแหละก็สิเก็บก็สร้าง นี่ค่ะ นี่ เก็บค่ะ โอ้ ดีซะแต่เขาบ่เก็บซะเลยเห็นไว้ โอ้ว่าแต่บ่มีผู้ใดมาหาคือเฮาเนาะ <laughs> ฝรั่งเขาก็มาหากันแต่เขาหาเห็ดผึ่งหวาน เขาไม่ได้เห็ดผึ่งหวานดอก <laughs> เฮาได้ โอ้ยพี่น้องมันถือฝน นี่ค่ะ เก็บเอาเก็บเห็ดเหลือง เห็ดเหลืองหน่อย กำลัง เกิดอยู่ในหมอด งามๆมีผู้มาหาอยู่เด้ โอ้ยยางไว้ มีคนมาเว้ยก็เลย ว่าแต่บ่มีผู้ใดมาหาคือเฮา โอ้ นี่พี่น้อง <laughs> เห็ดเหลือง สาวแหล่สิเก็บกองไว้ นี่ อุ้ยลายตาบ่หมู่เจ้า นี่ เห็ดเหลืองหน่อยสาวแหล่ เก็บกองไว้ มีคนอยู่ สามียืนเว้านำไผบุ โอ้เว้านำคนหาเห็ดทั้งพุ่นล่ะ เขามาหาเห็ดคือกันพี่น้อง <laughs> โอ้ นี่ค่ะ เก็บเอากองไว้กองไว้ เห็ดเหลืองเพิ่นจะอยู่ตีนเขาเพิ่นบ่อยู่ข้างเทิงเหมือนที่ไปเฮาไปหาเห็ดผึ่งหวานใหญ่ข้างเทิงเพิ่นจะอยู่ตีนๆจังซี่ล่ะ ตะมุตะมิ เป็นพื้นดีที่เขาบ่เก็บเขาคือบ่เก็บเนาะ เขาย่างผ่านได้เขาบ่เก็บ สาวแหล่เก็บเลี้ยว เก็บเบิดละ นี่ เบิดแล้วพี่น้อง มีแต่อัน เพิ่นถืกน้ำแล้วเพิ่นเหี่ยวๆละลายแล้ว นี่ค่ะ ไปจ้า แล้วค่ะพี่น้องคะ คนย่างเขามาหาสาวแหล่ก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะพี่น้องคะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าคันว่าเห็ดยังออกอยู่อาทิตย์หน้า มื้อหน้ามื้อรุ่นสาวแหล่สิพามาเก็บใหม่ ขอบคุณที่เป็นกำลังแรงใจและติดตามรับชม เบิ่งสาวแหล่จนจบนะคะพี่น้องคะบ๊ายบายพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายจ้า ป๊อดพี่น้องนี่คือเห็ดทั้งหมด ที่ได้ลงมาจากเขาเด้อค่ะพี่น้อง เทิงจูมเทิงตูมเทิงบาน ทั้งจุมจูมนี่ค่ะ มีแต่กำลังสวยๆ นี่ขานี่จะเยอะในจังน้อยเพราะว่าไปพ้อเห็ดเฒ่าหลายค่ะ นี่ ขาไว้ทอดค่ะพี่น้องเบิ่งขาเบิ่งขานี่เด้อ สแลจะให้เบิ่ง นี่ เบิ่งขา โอ้ยมือสแลบังนี่ขา ผู้ชายนั่งเลือกเห็ดนั่งแกะเห็ดเบิ่ง เปิดสาวแหล่สิตากแห้งได้ปะนี่ สิตากแห้งไว้เอาไปตากอยู่บ้านสวนเบิ่งนี่นี่อันนี้ช่วงนี้จะเป็นตุ่มๆพี่น้อง นี่ ป๊าดทั้งหมดผู้ชายสั่ง11กิโลค่ะ11กิโล right 11กิโล11กิโลผู้ชายสั่งเบิ่ง เทิงตูมเทิงสวยเทิงงาม อะไรจ้ะพี่น้องจ๊ะ